มาละเด้อพี่น้องหมอลำใหญ่วงดังรอถ้าฟังเด้อครับเจ้าแม่นดีเอาเหลือหาย
ปัดโทษผู้ใดคือลำมวนเถอะ
หมอลำตัว
โอ้ยหมอลำที่ข่อยไปจ้างไว้นั่นบ่
เออจำว่าได้สมอ
โอ้ยข่อยละยันแต่เจ้าบ่มาอยู่ยังว่า
บ่มาจังไดข่อยมัดจำจะไว้ตั้งร้อยหนึ่ง
เออแม่นล่ะเนาะ
เออ
<laughs> เป็นหมอลำคณะแรกที่มัดจำเจ้าภาพมาแล้วก็ดีล่ะให้ฟ้าวลำเด้อ
เบิ่งให้ข่อยแต่งโตกันเด้อ
เนี่ย มันสิบ่เสียเวลาข่อยบ่ซึ่งมาแต่งมาแต่บ้านพุ่นเด้อ
บ้าหมอลำพี่บ้าบ่แต่งโตมาแต่บ้านเขาก็มาหอดห่านซะก่อนสิเขาจังแต่งโต
เอ้าแต่งให้ฟ้าวแต่ง
เนี่ย
แล้วฟ้าวลำ
เนี่ยเจ้าเจ้าคือบ่ลงไปล่ะ
เอ้า ไปเฮ็ดหยังเขาก็อยู่นี่แต่ก็ส่งมาควบคุมทางด้านหมอลำก็ยังว่า
อ๋อเจ้าสินั่งอยู่เทิงห่านน้ำหมอลำนี่บ่
อ่ะก็อยู่นี่แล้ว
โอ้ยเจ้าภาพงานแรกของโลกน้อนั่งเทิงห่านน้ำหมอลำแล้วว่าสิไปหาข้าวละซองขัวมีพี่น้องกินน้อ
<laughs> โอ้แล้วล่ะตัวละ
<laughs> งามบ่จะว่า
โอ้ยคืออยู่ตัวละ
คือคือพระเอกน้อ
เออ
สวัสดีนะพี่น้อง
นี่นี่ นี่
ที่มาฟังฮะ
ลิเกบ่เอาเด้ ลิเกบ่เอาเด้เอาหมอลำหั่นแม่เฒ่าบ่มักลิเก
เนี่ย เป็นหยัง เนี่ย กระสร้างแล้วเป็นหยังแล้วตายไปแล้ว
ห่วยเฮ็ดบุญน้ำเล่าสิได้งานนี่งานเล่าสิได้ดินี่
สมอง
ห่วย
บอ
อาจจะเอาลิเกบ่เอา
อืมเอา
นี่ลำ
โอ้ยเดี๋ยวเอาเอาแบบลำเพิ่นหรือลำเวียง
ห่วยไอ้ลำแบบฟ้อนแอนหน้าแอนหลังเขาเอิ้นลำหยังเหรอ
อ๋อลำเพิ่นก็ขาขาว
เออนั่นล่ะลำเพิ่นนั่นล่ะ
แม่เฒ่ามักอยู่บ่ล่ะ
โอ้ยก็ของมัก
เอาเอาแบบมีฝ่าบ่
เอ้ามีฝ่าแนวไหนนอน
อ๋อผู้ผู้ใดออกมากับห้องหาแต่ฝ่านั่นติ
ห้องแนวไหนเดี๋ยวนี้
เนี่ย ผู้เนี่ยออกมากับฟ้าไอ้ฟ้าห้องลายไปตามลายมันสากอน ผู้นั้นออกมากับฟ้าไอ้ฟ้าห้องตึงขี้ดินแลนโผโผ
อืม
นั่น อืม
<laughs> โอ้ยก็ของแมน
เอาเอาอยู่บ่
โอ้ยมันมวนขึ้นหยังในตัวของเอา
เออเอาแบบมีฝ่าเนาะ
เออเอาเอาเอาลด
โอ้ยเอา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 แบบนี้สามโมงเช้าบ่
เอาสามโมงเช้าเนี่ยอะไรนี่
อืมผู้ใดออกมาก็ได้เวลาสามโมงเช้าเขาน้อยเองที่ต้องขึ้นไปว่าราชการ
อืม
ผู้นั้นออกมาก็ได้เวลาสามโมงเช้าเขาน้อยสิต้องไปไหว้แม่สติ
โอ้สามโมงเช้าเดี๋ยวจะสิแซวจะสิแซว
เออ เออเอาเอา
แซวๆไปก่อน โอ้สามมันจะมาสุคนแท้บ่
หวยว่าสุคนแหม่ขันบ่ว่าพูดทั้งนั้นบ่ได้ออกมาเด้
โอ้ผู้จะเหลืองห่านออกมาบ่ได้
เออ
โอ้ยเอา
อืม อืมเอาเอาแบบนี้
ตามถนัดตามถนัดเอาเลย
เอาเอาแบบไฟแสงสีบ่
โอ้ยไฟแสงสีจะเอาเด้อแบบบื้อว่าบื้อว่าแม่นบ่ล่ะ
เออ
อย่าอย่าอย่าแม่เฒ่าข่อยตายย้อนนี่แล้ว
เนี่ย
ก่อนสิตายแล้วตาบอดก่อนตัว
โอ้แบบสีเขียวสีแหล่นี่
นั่นแล้วอย่าสิเอามาแท้ๆเด้องานนี่
โอ้ไม่เป็นของย่องแข็งแย่ง
โอ้ยบ่เป็นตาเบิงดอก
อืมเออแม่นล่ะพี่ไก่นางเอกข่อยก็ตายย้อนอันนี้ล่ะ
ผ้าเก่าเป็นผ้าไหมผ้าไหมเป็นผ้าเก่าแบบมันบ่ได้เอาเอาเอาแจ้งแจ้งโลดนะ
อืมเอา เอาแจ้งแจ้งเนาะ
เออ
<coughs> บัดนี้
เนี่ยเจ้าคือว่าท่านได้ประกาศซื้อคณะมันคือสิล่ำโลด
เฮ้ยประกาศซื้อซะก่อนจะบอก
อุ้ยก็บ่ประกาศพี่น้องกันมันสิหูเรื่อง
เฮ้ย เกือบลืมเนาะ
คณะหยังก็ว่าไปซั่นตัว
เอาประกาศก็เนาะ
เออประกาศ
คณะสอนพดลศิลปินอัศวินลำเพลินกายเกินขึ้นฟ้ายุคพัฒนาทาวังหิน
ห่วยมันมันแม่นว่าหยัง
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่นแม่นหยังมันคือสิยาวแท้มันหยัง
ซื้อคณะตัว
ว่าสิยาวแท้
นี่ขนาดเขาคอยเบ้าได้เครื่องเดียวเด้นี่
โอ้ยมันก็ยาวโพดเด้อ
บอกโอ้ยจะเงาบ่เงาเราก็เขียนใส่ป้ายนี่ซ้ำพาพระเวทตัว
โอ้ยยาวโพดอืม
อืม อืมเอาเอาไหมเนาะ
เออเอาคณะอื่นตั้งคณะอื่นก็ได้ตัว
คณะสอเพชรนินจินดาราคาแพงย้ำมือแรง
มัน คณะจะได้เองมันคือไปทั่วที่น้อนี่น้อเจ้าก็ได้
เหลื่อม เขาเฮ็ดตั้งซื้อไว้หลายอันเขียนป้ายไว้หลาย
คันว่าซั่น ว่าซั่นก็อาจสิประกาศให้มันหยามซะต่อไป
ล่ำโลดเนาะสเนาะ
ล่ำโลด
บานี้ ขั้นบ่บอกย่านพี่น้องบ่งูน้ำซื้อของกระผม
เออ
นพดลดวงพรเด้อครับให้เจอจำเอาไว้
ห่วยนี่บ่
เป็นหมอลำเงินล้านแถวทางเมืองอีสานเขาลือผมที่หนึ่งซาจนดังตึง
อืม
ตึง
โอ้
คนเขาเว้าเรากัน ปีหนึ่งนั้นไปล่ำแข่งอยู่เวียงจันทน์พี่น้องเอ้ยผู้สาวตายสามพัน ผู้บ่าวตายสามร้อย กับเด็กน้อยร่วมกันเป็นสี่หมื่น ผมเลยเฝ้ากับคืนหนีมาล่ำอยู่บ้านเพราะกลัวยานเพิ่นบ่ยัง ครั้งหนึ่งนั้นมาล่ำแข่งอยู่เมืองอุบล ล่ำน้ำกันสามคนผู้หนึ่งละตายข้าหัน
โอ้ย มันย่านเสียงเจ้าบ่เหรอ
บ่ปะปึงกัดแล้วตาย
ห่วย
ผมเฝ้าขึ้นเมื่อบ้านไปล่ำงานแม่ป้าจอย แล้วจ้างแปดพันกับเก้าร้อยผมล่ำให้เคืองคืน <laughs> แล้วจ้างถือกหลาย
เฮ้ยตั้งแปดพันยังว่าถึง
เกินบ่อยากเว้าพื้นความเก่าข้าวหลังย่านคนสั่งความคุยว่านพดลคุยโม
คุยได้ทีแล้วเจ้าก็ได้
อืมปาติโทคุณป้า ตั้งแต่อาจารย์ทองคำเพิ่นก็ยังได้ว่า อีพอเสาพงภาพพัฒนากันยังเคยได้ย่อง ว่าล้ำใดลื่นคน
เอ๊ะพอเสาใดที่ว่านี่
เนี่ยพอเสาพงภาพพัฒนาทาวังหินเจ้าบ่จักสมบอก
โอ้ทาวังหิน นึกว่าเสาอื่น
เออ <laughs> เจ้าจะสอข่อยเลยไหมล่ะฮะข่อยลืมความล่ำมันสิยากเด้
เอ้าเจ้าล่ำอยู่เสมอก็สิลืมอยู่เสมอ
แต่ ซุมือบ่มีผู้สอข่อยละแหม่ ห่วยเจ้าละสอเอาสอเอา
โอ้ยเอ้า นี่ล่ำล่ำก็เศร้าเศร้า
จักฮอดใสแล้วเนาะบาดนี้
โอ้ยก็มาสิลืมอยู่เสมอเนาะ
ฮอดใสล่ะ
ฮอดอีพอเสาพอเสานั่น
อ๋อ อาจารย์เสาก็ยังเคยได้ว่า แต่อาจารย์ถูท่าก็ยังเคยยกย่องว่าล้ำใดลื่นคน หรือสิว่าก่อนดน ล่ำแบบอาจารย์สมพรพิรมนันนะครับมาแข่งผมก็ยังแพ้
เดี๋ยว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 
ฮะ มันหยังอีกเนาะฮะนี่
พรพิรมนั่นบ่แพ้เจ้า
ข่อยตีแพ้พรพิรมแหม
โอ้สันบ่เอ้าให้ล่ำต่อสัน
<laughs> เออ